เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมาดูอีกหนึ่งปัญหานะครับ เกี่ยวกับระบบคลัตช์นะครับผ้าคลัตช์ชุดคลัตช์นะครับที่เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับได้เปลี่ยนกันมานะครับ หรือว่าเปลี่ยนของแต่งมาใส่แล้วเกิดปัญหาทำให้เข้าเกียร์ยากเข้าเกียร์ไม่ได้กำคลัตช์แล้วคลัตช์เนี่ยผ้าคลัตช์เนี่ยมันไม่จากออกจากกันนะครับ มันเกิดจากสาเหตุอะไรจะมีวิธีแก้ไขยังไงนะครับ พอดีผมก็ได้ประกอบเครื่อง สี่ แอล แปด นะครับนี่นะครับเป็น ดี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็ม เอ็กซ์ พอดีนะครับผ่าเครื่องเปลี่ยนก้านเปลี่ยนลูกปืนนะครับ แล้วก็คว้านเปลี่ยนลูกสูบใหม่นะครับ แล้ว ผ้าคลัตช์ชุดเนี้ยผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าทางเจ้าของบอกว่าก็เพิ่งทำมานะครับ แต่ก็ใช้งานไม่ได้นะครับ เกิดปัญหานะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ เผื่อเป็นแนวทางให้แก่เพื่อนๆนะครับ ที่ใช้รถ สไตล์ระบบคลัตช์เป็นกลไกอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นระบบคลัตช์อีกอย่างหนึ่งที่ดึงที่ฝาตัวเนี้ยเหมือนของพวก Honda น่ะมันก็จะหลักการคล้ายๆกันนะครับ โยกเดี๋ยวผมจะโยก ตัวกลไกตัวนี้นะครับ ให้เหมือนกับว่าเวลา เรากำคลัตช์แล้วนะครับ เรามาสังเกตชุดกลไกตัวนี้นะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับนี่ นะครับเนี่ย เห็นไหมครับนี่ว่ามันทำงานไหมครับ มันก็มันก็โยกออกนะครับ เนี่ยมันมันก็แยกออกจากกันนะครับ แต่มาดูใกล้ๆอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูมุมนี้นะครับ เนี่ยสังเกตที่ตรงแผ่นคลัตช์นะครับ เวลาผมโยกกลไกปุ๊บแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเรากำคลัตช์ชามตัวนี้จะยกลอยขึ้นมาเห็นไหมครับ จะยกลอยขึ้นมา แล้ว มันเหมือนกับว่า มัน ยกมายกลอยไม่เท่ากันนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามันยกลอยไม่เท่ากันนี้มันเหมือนฝั่งเนี้ยแยกออกจากกันได้ แต่ฝั่งเนี้ยยังติดกันอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ เนี่ยแล้วมันก็ แยกออกจากกันได้ไม่เยอะด้วยเหมือนคลัตช์มันจะแข็งมากเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยทำให้ เกิดปัญหาได้แน่นอนนะครับ คือคลัตช์จะไม่จากแล้วก็จะเกิดปัญหาทำให้รถเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับ ที่ถามกันมามากนะครับ ไม่ว่ารุ่นอะไรนะครับ พอเปลี่ยนผ้าคลัตช์หรือ เปลี่ยนของแต่งใส่ปุ๊บก็จะเกิดปัญหานะครับ เดี๋ยวมาลองดูของ ดี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้ดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกให้ดูนะครับ เพราะว่าผมประกอบไปแล้ว เดี๋ยวจะแกะแล้วก็มาวิเคราะห์กันไปพร้อมกันเลยนะครับ เผื่อจะได้ เป็นแนวทางนะครับ ระบบคลัตช์นี่นะครับเป็น ปัญหาที่เจอกันมาบ่อยนะครับยิ่งเจอ ใส่ของแต่งด้วยยิ่งแล้วนะครับยิ่งถ้าเป็นสปริงแต่งนะครับจะเจอบ่อยนะครับว่าพอใส่สปริงแต่งปุ๊บคลัตช์แข็งปุ๊บก็เกิดปัญหาเลยนะครับทำให้เกียร์เข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้นะครับว่า เขา ทำอะไรมาบ้างนะครับ นี่ครับสปริงนะครับสปริงนะครับจากที่ผมมองดูแล้วนะครับมัน แปลกๆนะครับมันผิดปกตินะครับมันไม่ใช่แบบนี้นะครับของ สอง เอ หก นะครับที่ผมเคยสัมผัสมานะครับมันดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้แล้วก็เวลาประกอบ ชุดพวกนี้ใส่ลงไปแล้วเนี่ยเหมือนไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่ต่ำลงไปยังไงก็ไม่รู้นะครับมันผิดปกตินะครับอันดับแรกนะครับเจอสปริงแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดู นะครับ ฝาตัวนี้นะครับก็ ปาดเรียบมานะครับก็โอเคอ่ะปาดเรียบก็ดีนะครับไม่มีปัญหานะครับ แต่ รู้สึกว่าที่ผมเห็น คือ น่าจะเป็น นี่นะครับเนี่ยความหนาของผ้าคลัตช์ตรงเนี้ยรู้สึกว่า มันจะหนามากนะครับเนี่ยมันจะหนา กว่าทั่วไปนะครับเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นของแต่งนะครับแต่ไม่รู้ว่าสำนักไหนนะครับเราก็จะไม่ไป ยุ่งตรงนี้นะครับเพราะว่าดูเนื้อผ้าคลัตช์เนี่ยมันดูดีนะครับมันน่าจะโอเคนะครับ คราวนี้ ถ้าเรา เจอปัญหาแล้วว่า สปริงแต่งมาเปลี่ยนใช้สปริงแต่งแล้วก็ผ้าคลัตช์ก็หนากว่าเดิมนะครับมันก็ ทำให้สเปคทุกอย่างเนี่ย มันเปลี่ยนไปนะเนี่ยมันน่าจะเป็นของแต่งแล้วน่าจะหนากว่านะครับเดี๋ยวจะลองวัดดูนะครับว่าประมาณเท่าไหร่อันนี้นะครับเนี่ย มันหนาอยู่ที่ สี่มิลนะครับนี่นะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะ หา ของ นี่นะครับเป็น ดี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหมือนกันนะครับแต่เป็นรุ่น ธรรมดานะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยความหนามันต่างกันเห็นไหมครับเนี่ย ความหนามันต่างกันอันนี้อยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่สามมิลนะครับเนี่ยอยู่ที่สามมิลนะครับมันอาจจะสึกมาบ้างแล้วแต่เต็มที่ก็อาจจะสึกไปสักหน่อยนึงสักครึ่งมิลนะครับน่าจะประมาณเต็มที่ก็ สามจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่น่าถึงขนาดสี่มิลนะครับแต่อันเนี้ยของใหม่ๆสี่มิลนะครับพอผ้าคลัตช์เนี่ยมันหนากว่าปกติแล้ว อย่างเงี้ยนะครับคือ มันหนากว่าปกติ อย่างละครึ่งมิลแล้วมีผ้าคลัตช์ทั้งหมดนะครับเนี่ย ทั้งหมดก็มีอยู่ห้าแผ่นนะครับมันก็ ทำให้ความสูงของผ้าคลัตช์เนี่ย ระยะเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับมันสูงมากพอ มันสูงมาก นะครับมันก็ จะดันให้ฝาตัวเนี้ยลอยขึ้นมานะครับพอฝาลอยขึ้นมาปุ๊บแล้วคราวเนี้ยเสาเนี่ยที่ผมสังเกตดูเนี่ยก็ ไม่มีรอยปาดอะไรนะครับยังไม่ได้ปาดอะไรนะครับทำให้ พื้นที่เสา บริเวณเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันก็ฝามันยกขึ้นปุ๊บ ไอเสามันก็จมลงไปนะครับแล้วเวลาเราขันน็อตนะครับ มันก็ จะทำให้มันกดสปริงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผ้าคลัตช์เนี่ยมันหนากว่าเดิมนะครับผิดสเปคไปกว่าเดิมนะครับเราจะต้อง ทำการแก้ไขปรับระยะตรงนี้นะครับเพราะว่าที่ผมได้ลองดูแล้วเนี่ยเหมือนคลัตช์มันแข็งนะครับ แล้วมันก็เลยไม่จ่าแล้วสปริงก็เปลี่ยนมาด้วยแต่ถ้าเป็นสปริงเดิมเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่เพราะเนี่ยเหมือนเป็นสปริงแต่งแล้วมันแข็งมันแข็งมากเนี่ยกดไปเท่านี้ก็ดูว่าเหมือนจะกดไม่ลงแล้วนะครับเนี่ยน่าจะเกิดมาจากจุดนี้นะครับ วิธีแก้ตรงเนี้ย ถามว่าถ้าเราจะไปหาผ้าคลัตช์ก็ มันก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราจะไม่ หาผ้าคลัตช์ใหม่แล้วถ้าไม่เปลี่ยนสปริงใหม่จะทำยังไงนะครับก็อาจจะมีวิธีเพราะเมื่อกี้เรารู้ระยะแล้วนะครับว่าผ้าคลัตช์เนี่ยมันน่าจะ หนากว่าของเดิมนะครับเนี่ย มันหนากว่าของเดิมประมาณสองมิลนะครับผ้าคลัตช์รวมทั้งหมดนะครับแล้ว มันก็เลยทำให้มันแข็ง นะครับเพราะว่าสปริงอ่ะโดนบีบตัวมากขึ้นกว่าเดิมเดี๋ยวผมจะใช้วิธีแบบนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าจะทำยังไงนะครับนี่ ผมจะใส่กลับไปเหมือนเดิมอย่างนี้นะครับใช้สปริงเดิมนะครับแต่ ผมจะเดี๋ยวนะครับ ผมจะ ใช้แหวนสปริงนะครับที่ผมมีนะครับมา ลองดูนะครับเดี๋ยววัดระยะที่ แหวนสปริงนะจะหนาประมาณเท่าไหร่อ่าแหวนสปริงเนี่ยหนาประมาณ มิลกว่าๆด้วยนะครับเนี่ยประมาณมิลครึ่งด้วยซ้ำนะครับก็ ถือว่าจะหักล้างใกล้เคียงกับ จำนวนผ้าคลัตช์ที่หนาขึ้นนะครับถ้าเราเอาแหวนสปริงเนี่ย มาอยู่บริเวณนี้แล้วก็เอาสปริงใส่ไปแบบเนี้ยเท่ากับว่าเราเสริมหัวเสานี่มันออกขึ้นมานะครับทำให้ สปริงเนี่ยมัน ไม่ ไม่นั่งบ่ากันนะครับไม่นั่งบ่าหรือกดตัวมากเกินไปนะครับเดี๋ยวจะ ลองใส่ ทุกตัวนะครับแล้วก็ มาลองดูนะครับว่าจะได้ผลไหมนะครับ ตรงคลัตช์นี่นะครับมันสำคัญนะครับต้องหาระยะให้ได้นะครับถ้าให้ดีนะครับก่อนที่จะ ทำการแต่งอะไรเราก็ต้องรู้ระยะก่อนนะครับว่าถ้าคลัตช์เดิมเนี่ยมันหนาประมาณกี่มิลนะครับระยะอะไร ต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ ไม่รู้นะครับแล้วก็ทำไปเลยนะครับมันก็จะแก้ปัญหาไม่ตรงจุดนะครับยิ่งถ้าเราเอาของแต่งใส่แล้วนะครับยิ่งชอบเกิดปัญหานะครับผมถึงเกิดว่ามันไม่มี มันก็จำเป็นต้องใช้นะครับนี่ เพราะว่าถ้าคลัตช์มันแข็งเกินไปนะครับปัญหามันก็เกิดหลายอย่างคลัตช์ไม่จากบ้างสายคลัตช์ขาดเร็วขาดเร็วบ้างนะครับก็ จะมีปัญหาตามมานะครับอะไรทุกอย่างมันก็จะรับกันไม่ได้นะครับเพราะว่าถูกออกแบบมาให้กับค่าเทสปริงเท่านี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวก รถแต่งรถแข่งอย่างนั้นนะก็ค่อยว่ากันนะเพราะนะครับตรงนั้นนะเขาไม่สนใจเรื่อง การสึกหรออยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ามัน จะจมลงไปลึกนะครับนี่ก็ยังโผล่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับถ้าคน สังเกตรถดีๆก็จะรู้นะครับ โอเคนะครับ น็อตยึดสปริงนี้นะครับที่ถามกันมาว่าจะขันแน่นขนาดไหนนะครับก็ขันให้แน่นนะครับตึงมือนะครับไม่ต้องถึงขนาดให้มันดังเอียดเอียดนะครับเพราะว่าเกลียวมันเป็นมีเนียมนะครับไอ้แหวนรองที่เสาแล้วจะกลไกคลัตช์จะเป็นยังไงนะครับว่าจะ อ่าเห็นไหมครับนี่สังเกตดูนะครับเวลาผมโยกนี่โยกเบาเลยนะครับนี่นี่เห็นไหมครับเวลามันขึ้นนะครับเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวมาดูมุมนี้ดีกว่าใกล้ๆนะครับเนี่ย นี่ครับเวลาผมกำคลัตช์ปุ๊บคลัตช์มันจะยกตัวเห็นไหมครับเนี่ยมันจะยกตัวจาก เสมอกันทั้ง แผ่นเลยเห็นนะครับนี่เห็นนะครับเนี่ย มันยกออกมาเนี่ยตรงนี้ก็ห่างเห็นไหมครับเนี่ย จับได้เลยห่างได้ รอบเลยนะครับไม่เหมือนที่แรกจะห่างเฉพาะด้านหน้าด้านหลังไม่ห่างนะครับเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยโอเคเลยเนี่ยอย่างเงี้ยถือใช้ได้เลยอย่างเงี้ยคลัตช์จากแน่นอนแล้วก็ระบบเกียร์ก็ไม่น่ามีปัญหาน่าจะเข้าเกียร์ได้แน่นอนนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับที่ผมเจอนะครับแล้วก็จะมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมอยู่ได้เรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับบางอย่างนะครับมันต้อง อาศัยประสบการณ์นะครับถึงจะรู้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ